อันนี้ จะจะมาเที่ยว
มาเที่ยวที่ไหนเอ่ย
มาเที่ยวที่ ที่
Big C เอามินได้ซิลิโคนเอาไปทำขนมใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
I never stop to see you cry.
อันนี้ จะจะมาเที่ยว
มาเที่ยวที่ไหนเอ่ย
มาเที่ยวที่ ที่
Big C มากับใคร
ไม่รู้
มากับแม่ จะมินอยากซื้ออะไรเอ่ย
ไม่ใช่นะคะ
ซื้อรองเท้า เหรอ โอ้อันนี้อะไรเอ่ย
เล่นน้ำ
มินได้ซิลิโคนเอาไปทำขนมใช่ไหม
ใช่
อ๋อมินอยากกินอะไร
จะกินขนม
เยลลี่เหรอ โอ้น้องมินมาเที่ยว
ถ่ายรูปแม่ด้วย
ถ่ายรูปแม่น้องจะมินต้องถ่าย
ถ่ายรูปตรงนี้ด้วย
อ๋อ ถ่ายแล้วอันนี้คืออะไรทัพพี
โอเค นี่ถ่ายรูป
เดี๋ยวก่อนค่ะ ว้ายตัวอะไรอ่ะ กลัวไหมน่ะ
หัว
เอเลี่ยน
ไม่เอา
เอา เอาเปล่า
อืม
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
อะ
ไม่
อะ
ไม่เอา
สวย
ไม่เอา
<laughs> โอเคไม่ <laughs> ไม่เอาเหรอ
ไม่
เอ้าก็สวยจะตาย
ไม่ไม่ชอบ
อ๋อไม่ชอบ โอเค
ไม่ ไม่สวย
โอเคไม่สวย เราซื้ออะไรฝากน้องนะส้มกันไหม เอาไหม
เอา
มันจะมีเป็นของเด็กๆเบบีอ่ะ
นี่
อยู่ไหนเนาะ
คืออะไร
ซื้ออะไรอ่ะให้น้าส้ม
ไม่
ลูกน้าส้ม
คืออะไร ไม่คืออะไร
เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อนเขามีอะไร นางน้าส้มก็จะคลอดแล้วไง น้องจะเป็นอยากให้อะไรน้อง
ไม่ชอบ
ให้อะไรอ่ะ
ให้ ให้เพลง
ใช่
ให้เพลงเพลงชื่ออะไร
แม่ไม่รู้ค่ะ ให้อะไรให้อะไรน้องนะส้ม นี่
นี่ไงนี่ไงที่
นี่ไงของเบบี
ที่ ที่นี่ไงนี่ไงที่ที่ที่เขาไม่ชอบไม่เอา
อ๋อไม่ชอบไม่เอา
ไม่ชอบไม่เอา
เหรอ ซื้ออะไรให้ลูกนะส้มอ่ะ นี่น่ารักไหม เอาไว้ให้น้องน้อย เอาไหม
เอา
หรือยังไม่เอา เอาหรือยังไม่เอา
โอนี้
อันนี้อ๋อนี่ของหนูเองหรือเปล่า อ๋ออันนี้เขาเป่าได้ด้วยอ่ะ เอ้ยเป่าไม่ได้ เอาเป่าได้เหรอ
พอได้
ว้าย หนูจะเอาไปทำอะไร
ไม่เอาไป
ตีมด เอาสีอะไรเอ่ย สีเหลืองกับสีเขียวสีเหลืองสวย
เหนือ
เอาอันเดียวนะ โอเคไหม เอาไปทำอะไรอ่ะ ขอบคุณค่าแม่ยัง ขอบคุณค่าแม่ยัง
ป้า